เล่นเด้อ
อย่าเล่นดู
จ้า
อย่าเล่นดู
จ้าไม่ให้เล่นอันนี้มันจะฉีดใส่ตาระวังตาบอดเด้อ
เนี่ย
จ้าอันนี้ไหนอะลูกอุ้ยน่ากลัวแท้ น่ากลัวแท้
กอดกอด
กอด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 โอ้กอดหน่อย
น้องควายอ่ะ
กอดหน่อยกอด
น้องควายอ่ะ
ว้ายน่ากลัวแท้โอ้น่ากลัวจังเลยค่ะ น่ากลัวจังเลยน้องเพชรน่ากลัวจังเลยลูกเลยจังว้าย
แจนนะแจน
จ๋า
แจน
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 ได้ค่ะ โอ้ จัดเลยอังคาร มาเร็วๆจัน
โอ้
มืดๆหน่อยนะคะเพราะว่า
ลูกกวาดบ้านเนี่ยกวาดบ้านเนี่ยกวาดบ้านกวาดบ้านเนี่ย
เราอยู่ข้างนอก กวาดบ้านกวาดบ้านเนี่ย
กวาด มันกวาดบ้านเนี่ย
กลับบ้านเนี่ย
<laughs>
ไปเอาปลาไปเอาปลามาขึ้นรถ มันจะลืม ปลาแม่เอ๋เอามาให้นะคะมาเอามาให้ตั้งวัน ย่านมันนั่น
มันจะว่าอย่างน้อยสิแฝด
หรือมือก้อนนี่วะมือก้อนนี่เอาใส่น้ำแข็งไว้เอาน้ำแข็งใส่ไปไว้อีกเมื่อเช้าจะเอาไปปั่นกัน ให้ยายหนูตัวหนึ่ง
เนี่ย
อ่ะ
ปลาหมึกปลาหมึกกันนะปลาหมึก
ให้อัน บนน้อยตัวหนึ่ง ให้แม่นางตัวหนึ่งให้แม่ย้องตัวหนึ่งมันนี่จะตัวบุปลา
เอาปลาลูกจังไหนได้อาบน้ำเดี๋ยว
เอาไปให้อันคัน เดี๋ยวยายหนูกับมันปลาพุ้นอ่ะ
หุ้ยผมจะไปจองนาว่าเขาจะว่า
แจนแจนแกหน่อย
แกะมา
แกไอ้แก
เอาแกะอีกแล้วเหรอ อะไรนะ ลาเรียกว่าอะไร เอาแล้วเธอทำไมขึ้นไปเร็วจัง
ไม่
เอาเขามาเก็บของ
โอ้เลย
ขวดสีของนาง ไปจะกลับไว้เจอ
ไปเอาปลามาอย่าลืม เออ
เอางี้
พูดยุคขางห้องไม่ดี ยกมาบ้างหนูมันเน่าไหม
ใส่ชุดไหน
โอ้แกะออกหมดเลยลูกหมดแท้เอา
อาบน้ำไหมย้ำไปป้า
อาบเอาก็หน่อย บ่ได้ยากเลย เรียกว่ามึงจ๋าว่าไง แกะหน่อยเลยลูกโอ้ย แกะหน่อยแกะหน่อย
ไปขอจ้ะ ขอหน่อย
ของเล่นเล่นไม่หมด
อ่ะงั้นก็จะได้เกลือกัน
อืม นี่ดีมีหน้าที่เก็บยัดอย่างเดียว
แม่
จ้ะ
ขอด้วยหน่อย
ขอใครอ่ะ
พ่อแม่เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ของใคร
เอาเหรอ โอ้
โทษ
อันนั้นนั่นนั่นนั่น
เก็บมาให้ เดี๋ยวแม่ เดี๋ยว มันมีอะไรอ่ะ
มันไม่มีอะไรเป็นกระเป๋าเปล่า
ลองดูสิ
นายขอหน่อย
แม่มีหน้าที่เก็บมาให้เขาเดี๋ยวอันไหนที่นั้นนะค่อยเอา เดี๋ยวค่อยขอไว้ ขอไว้งั้นแหละ เดี๋ยวจะถามให้ ถ้าเขาบอกว่าได้สิก็โอ
เอิกเอิกเอิกให้ไอ้
จะไปเก็บผ้า
ไอ้
เขาใส่เอาเขาใส่ถังนี่เขาไปเที่ยว
อ๋อจ้ามีอยู่ติอยู่ต้นไหน
อันนี้เขาเรียกว่าปลาหมึก
ของเล่นน่ากลัว
เอาไม่
น่ากลัวจัง น่ากลัวจังเลยมืดๆหน่อยนะคะ
เอาลงมา
น่าจะทำที่กั้น อ๋อทำค่ะ ทำอยู่นะคะ แต่ตอนนี้เพิ่งเข้ามาค่ะ อะไร อ๋อ โอ้ย ของพลอยอยู่นี่ ของพลอยนะ อย่างนี้เหรอลูก โอ้โอ้มีตัวเดียว มีตัวเดียวไหนยายดูสิ พลอยมาหายายพลอยมาหายายพลอยมาหายายนะลูกนะไม่ต้องไปแย่งกันนะลูกนะ ต้องแย่งกันนะคะไหนไหนที่มัดอะไร
อ๋อ ทั่ว
เว้ยปลาหมึกปลาหมึก
จะพาลัง
โอ้เสียงฟ้าร้อง เสียงฟ้าร้อง ตอนนี้มาคุยกับเต้าแฝดก่อนนะคะว้ายได้ดาวศูนย์ดวง โอ้ไม่ได้ดาวเลย ไม่ได้ดาวเลย ขอดาวหน่อยค่ะ นอนดึกค่ะ4 ทุ่มแล้วแต่ว่าเด็กนอนตื่นค่ำค่ะ นี่ขึ้นนี่ไปนี่คือย้ายขนของเรียบร้อยเน่ามาเน่าบ่บ่เน่าน้ำแข็งใส่อีกนั่นเย็นบ่
น้ำมันละลายมา
เออเออเอาแล้วน้ำแข็งเขาตักใส่อีกเอาใส่รถเอาใส่รถก่อนยังใส่น้ำแข็งไม่เจ้าหนักดิ
เอาทิ้งไว้
มันไม่ได้มียักโตมันมียักโต
ฮะ
มียักโต
แม่แดง พอเล่น
อะไรคอยเล่นตรงไหน จ๋า จ๋า
เอาชื่อไม้เลย
โอ้ชื่อใหม่โอ้มีสองตัวเหรอลูก หนูได้โอ้เก่งมากพี่พลอยหาเจอพี่พลอยหาปลาหมึกเจอ
อาโต
เออ5 ตัวเดี๋ยวนะฉันให้ป้าพูนหนึ่งตัวบนน้อยตัวหนึ่งเจ้าตัวหนึ่งย้องตัวหนึ่งพอดีไปญาตัวหนึ่ง
เออพอดีพูด
เออ
ไปเมื่อนั้นอ้าวน้ำแข็งใส่ถังตัวมันนี่ขึ้นแล้วมาตังแข็งใส่ ปลา
ปลาเข้าไปหนึ่งปลานั่นนี่น่ะ คันคอยสิเฮ็ดหนึ่งนี่นี่เขาว่ามีผัก
ไปเป็นผู้ละตัวพอดีเลยหาคน
ปลาอันแม่น้ำแม่เอเอามาให้ด้วยนั่นยายหนูจะได้กินนะคะ ขอบคุณนะคะ หนูอย่ากัดลูกหนูกัดอะไรหนูกัดอะไร
เพิ่นบอกเจ้าเบิ่งข่อยใส่นี่ดิ
ไหนว้า ตาฝนใส่อะไรอ่ะ เห็นไหมสวยไหม
น้องเพชรจับปลาก่อน น้องเพชรจับปลา
ตาฝนเอาไว้ใส่บุญบั้งไฟปีหน้า จ้า
จับปลาก่อน
เอานี่ฟังนี่ล่ะ ฟังนี่
เอาไว้ใส่บุญบั้งไฟนะตาฝนจ้า
จับปลาก่อน
หรอหรอหรอ
เดี๋ยวนะ
เอิกเอิกเอิกให้อายหยอกแน่ หนูไม่เอานะลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอเอาออกไม่เอาไม่เอาหนูไม่ต้องกัด งั้นหนูไม่ต้องเล่นเลย เข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจก็ไม่ต้องทำ พูดไม่ฟังแล้วจะโดนนะคะ โอเคไหมคะ เข้าใจไหมคะ
แล้วก็ เขาเปล
ร้อง
ร้องไห้
ร้องไห้ทำไม ให้ยายร้องไห้เหรอคะ
ห้องมันไม่ได้
บอกก่อนร้องไห้ทำไม
มันเย็นอยู่
เอ๊ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ร้องไห้ ร้องไห้
หาตัวพอดี
เอาไปเลยแบ่งคนละห้าแล้ว
คนพอดี
ยังให้เลย
เดี๋ยวแม่นางหนึ่งมาสู้กินเก้าละ
เออนี่มาสิมาพอที่คุณผมไม่กินหรอก
ชิงกาเด็กกูเชื่อกัน
ได้พักได้หลาย
เฮ็ดปะโอ้ยปะไปนอนปะ
ไม่
ไว้
คอยละสิรับ
จังวะ
จ้า อ๋อมีเพลงแต่ว่ามันเปิดไม่ได้ไงลูกยายเปิดไม่ได้ YouTube เหรอคะ YouTube ของใครเอ่ย เอเอเอ แล้วเอากระเป๋าไหมป้า กระเป๋าวางกระเป๋าเงิน
อยู่ในรถ
นี่วางนี่เก้าอี้ น้องๆเติมน้ำมันเมียก่อน ระวังยุงเด้อยายอ๋อไม่มีค่ะไม่มียุงเลยดีดี
เอากลับที่เจ็ด
เออของหันไปเลย
แม่กอก คุณป้าค่ะ ปิดร้าน
เออปิดเลยปิดออกไปเลย
ฮ้อน
ว่าจงอันไว้
ข่อยก็ได้แก้วใบหนึงแหละในกระเป๋าข่อยนี่
ปิดจะปากนี่เราก็ได้
แก้วกาแฟ
อันนี้หมอลงไปนี่ก็นี่ว่ายัง มีคนรวดแล้วเนี่ย
โอ้ เดี๋ยว
ไปแล้วเรียก
ทำอะไรอะลูก ดูพี่พลอย
หลายวันเนี้ย
พี่พลอยทำอะไรคะ พี่พลอยทำอะไรคะ พลอยเตะบอลได้ไหมลูก ได้ไหมคะ ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมเอ่ย โอ้ยล้มเย็นดีให้ล้มฝนสิตกไหม ได้ไหมคะแม่ยายเก็บให้ไหม
ของมัน แต่ว่า
เอ้าไม่ออกเลย อย่าปิ้นมาทางนี้แล้วไงนี่ไงเอา
ว่าจะเดี๋ยวจะบอลแล้วจะเอาไปยังบุจะมาเร็ว
เอาแม่มาแม่
อันนี้จะมาเลย
เก็บมาเลย
ว่าหันส่งสิรับเลยที่ว่ายังแต่ง
เออ
โอ้ย
เจ็บขี้ เอาทำไมโยน
เก็บบัตร
มีแต่เงี้ยข้างหลังเดียว
จะมาฟังว่ารู้เรียน
นอนดึกก็ไม่มีใครนะคะ นอกจากบ้านเราอยู่ตรงนี้
แต่ลง
ก้อนหินกับอัน
ไอ้ลูกแกไหนก็ค่ะ
มีแตนก้อนหินเลย
เตะมาทางนี้เตะมาทางยายเร็ว
ก้อนหินเอากลับไปแล้วค่ะ
นี่ก้อนหินปูเลย
จ้า ก้อนหินปูหนูไม่เห็นเลย
เองมามั่วเองมานั่นเอาไป
ใครเอาเนาะช่างเอาไปแล้วมั้ง
ที่บอกว่าข้อตีตะปูก็เห็นตั้งแต่ก่อนเฮียหรอเด้
ท่อนที่
บ่เห็นอยู่พ่อเมียนไหม
เอาก้อนหินปูอันจะใส่สีทองหรือสีเงิน
สีทอง
สีทอง
ไปไหน
ตาเขาพ่นอยู่
ก่อนมันมองแกมันไปกินน้ำอยู่แดงไปหลายตัว แต่พอเราพวกแกอยู่
มาให้ยายเปิดให้ยายเปิด มันไม่มีน้ำนี่
มันก็แก่อะไรอยู่นะมัดแต่มันเห็นหูมันบ่เห็นหูมันก็บ่หวานเขา
กินเลย
ดาว
มื้อซื้อบักโมพ่อใหญ่ฤทธิ์มากินน้ำไม่เด้อ ซื้อ
ป
นาง
ปะนาง
เพื่อนซื้อบักโมพ่อใหญ่ฤทธิ์มากินน้ำเด้อ
เนี่ย
ฮะ
เครื่องออกกำลังกาย
ที่ไหน
วิ่งอยู่ในบ้านของเรา อันนี้เรียนไหม
เออทำไม
ใช้รถมานำมืออื่น
อ๋อ
ตอนมา
โอ้เสียว่ากำลังกาย
เออ
มันนั่น
เอาลงมาไว้ที่
มันจะโดดหรอมันเลย
เอาลูกวิ่ง
ยกขึ้นนี่ดอกสาม
พอฝนอยู่มันบ่ได้หลายบ่ได้หนักกว่าไหนดอก
มันเป็นกินเองเห็นบ่มันพับลงมาเลย
ไม่เอาแจนั่นให้
ให้แล้วให้แล้ว
เอาไปกัน
โอ้ยฝุ่นอยู่เทิงเฮียน
ลืมเด้อ
ไปเอาแม่กุญแจรถอะ
เราไม่ได้เจ้าของเลย
ของข่อยก็มีพวงหนึง
มุเจ้าขี่รถมาพร้อมแล้วมื้อ
เรื่องยัง
รถเก๋ง
ว้ายุ่งหมดทีเนี่ย
จ้าขี่เป็นบ่
จ้าที่เป็นบ่จ้า
เป็นไม่ใช่ขี้เกียจนี่
อย่างซาเล้ง
รถเก๋ง
โอ้เราขี่เป็นแต่ว่าซาเล้งขี่บ่เป็น
เออ
ไม่ใช่ขี่รถเก๋ง
จ้าขี่รถเก๋งมาแล้วก็พอฝนขี่คันนี้มา ว่าบ้องสันบ่เฒ่า
มากันเลยนั่ง
วางสันต้นบ่เฒ่า
ยายนางยายนาง
หรืออยู่ที่คันไหน
ใจมาแล้วว่า
เออสั้นก็บ่มากับที่คันนี้มาก่อนก็ได้
เออ
ทำไรนั่น
เอาวะเอาวะคันนี้กันคันเดียวกันเลย
ไม้ม่วง
ลงมาเลยพอเยอะกูขึ้นยาก
ไปเยอะไปเยอะ
ไฮเดอร์เอ็นสไลเดอร์
ลงมาเลยพอเยอะ
นอนอยู่ฟ้าเที่ยงคืนน่ะว่าท่านนอนอยู่
น้ำเสียนะ
เก่า
โอ้ยเมื่อกี้มันกินเลยสิ
สิขวบเก้าเอาค่าน้ำมันละ
ย้อยเลย
ตับไป
มาเอาค่าน้ำมัน
ตีเลย
กินมดแดง
เขาก็มีการทำติดคุกเลย
มา มาป้อน
มีตังค์ไหมเอาตังค์ให้ตา ตังค์ให้ตากลับบ้านแล้ว
ยังค่ะ
พรุ่งนี้ตามาอีก
พรุ่งนี้เราย้ายมาใหม่นะ
เอาไปนอนน้ำปีโสรถ
อุ้ยโดน
ใครกลับบ้านไปหาพี่โชวะ
ไม่หาพี่โช
มาหาพี่โช
เอาให้พี่โชมาหาไหม
โอเค
ไว้บทยังโอเค
โอเค โอเคค่ะ
กินกันไหม กลับกันมาไหม
กินค่ะ
เออเมียน
เดี๋ยวกินข้าว
มีอะไรออกกำลังกาย
เนี่ย
เนี่ยเอาบัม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 
พอกินน้ำ
เอาพอกินน้ำเหรอคะ พอกินน้ำ
แม่แจ๋ พอกินน้ำด้วย
อ๋อน้ำอยู่ไหนล่ะลูกน้ำ
พอกินน้ำตรง
โอเคโอเคโอเค
กินไก่อะไรกิน
อ๋อมีด้วย
เดี๋ยวลงมามีกันเร็ว
ค่าน้ำมันฉันเดี๋ยวค่าน้ำมันให้
มีน้ำตรงนี้ไงลูกอ่ะเอามามามื้อนี้นะคอยจะเฮ็ดหยังหลานมานี่เห็นบ่เนี่ยอ่ะบัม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 อ่ะกดน้ำแล้วไปให้ยายนางกินหน่อย
เอามามามาให้ยายกิน
ไปรับ น้ำกิน กินน้ำหน่อยยาย
กิน กาเวลกินกาเวลกินกาเวล
กินก็เบลละเบล
อาพอกินกาเวล
เขาไปแก่ตัวไปละมาพี่
อุ้ย
ด่าง
อาแก
ต้องมาหา
แกะมายายแกะให้ อะไรคืออะไรเนี่ย
เอ้าเขาก็ไปแล้วดอก เขาก็บอกว่าเขาไปแก้ของมันแอนอดี จบตัว
ไป ไผผู้ใด
ไปเที่ยวเนี่ย
คือเขาว่าคือเขาเอื้อนเขา
เอาเนาะ
น้ำเพชรที่ก่อน
แล้วมาใหญ่จ๋า
น้ำใจเนาะ
มดแดง
ห้วย
เอาพี่ขาวค่ะ
ขับรถมีค่าแรงพี่น้อง
เขาจะไปกลับไปหาพี่โส
ใครจะกลับบ้าน
เอาย้องเอาเนี่ย เอาค่าน้ำมันลูก
ใครจะกลับบ้านหาพี่โสไหม
กลับบ้านพี่โส
ไปกลับบ้านหาพี่โสวะ
เติมน้ำมันนะ
ขอบพระคุณค่ะ
นั่นน่ะ
เอาแพอยู่ไหน
เอาได้ไหม ไปให้หวยด้วยเนี่ย
ฉันกาแฟอยู่ไหน
กาอะไรนะลูก
กาแฟ
กาแฟ ใครเห็นกาแฟไหมคะ
กาแฟ
มาหากาแฟให้น้องพลอยเค้ก
ยายยองหากาแฟให้น้องพลอยหน่อย กาแฟ
กาแฟเป็นยังไงอะ
หากาแฟให้หน่อย
เห็น
อันนี้ตาฝน อันนี้ตาฝน
กาแฟตาฝน
ตาฝน ตาฝนนะ
อมแพนพันบุตรเลย
อะไร
พันหมดเลย
อะไรนะคะ
อันนี้ย้องเอามาหั่นให้จ้าเด้
เลย
ให้จ้านี่
เอาพันผู เอาพันผูเลย
อันนั้นเติมน้ำมัน
ไปไหน พัน
พัน
เติมน้ำมันแล้วก็นั่นน่ะ
ไปไหนคะ
พันผูพันผูโอ้ย
เออ
พันผูเลยตาฝน
พันผูขวด
เอาตาเล่ไปไหน รถนะ รถนะ ตาเล่มา
ตาเล่ ตาเล่ไม่มา
ตาเล่
เอาให้กำลังใจ
ตาเล่ไปซื้อสู้คอยกินคือ
ให้กำลังใจ
ตาเล่
ให้กำลังใจจ้า
ตาเล่ไม่ต้องมา
ตาเล่ ตาเล่ก็ได้
เขาไปคนอีกก็เกี่ยวกันเลยปะ ไปคนอีกก็ได้
อันติ๊บมาหัน ติ๊บมาหันนั่นได้นำลุงวิทย์นั่นกัน ตาเล่ก็หลายกูหมู่เด้อ เมียบ่เอาเด้อ เมียให้ตาเล่เด้อ
อาจารย์
โอ้ มันยังจะไปคนเอา
บัดคน
เศร้ามา
เอาไป
ก็ต้องขอนี่ก่อนเลย ก็ต้องเอาเครื่องนั้นมาลงก่อน
เชียงนกเรา โอ้ เชียงนก
เชียงนกเรา
ที่บ้านนกเรานะพี่
เออ
ใช่ เอาลู่วิ่งเข้าไปเอาอยู่หั่นนะ
ครับ
ออกกำลังกายนะ สิเอามาไว้ทะเลนี่
ไม่ก่อน
เอามาขึ้นที่ เอา
เออ
เอาลงอีกก้อนนึงเปลี่ยนไปเอา
เดี๋ยว
ก็เดี๋ยวมื้อ
เพราะว่าเขา พ่อ เขามาทำความสะอาด
พ่อเอ๋ย จะเอามาหรือไม่มา ไม่ต้องเอามา ส่วนกลางเยอะแยะเลย จะอยากไป จะไปอยู่ตรงนั้น ใช่ ไม่ต้องเอามาค่ะ
ข้างกับเมียเนาะ
แม่นเนาะ สมมติไปอยู่บ้านสวนก็ไปตรงนั้นเลย
หาบ่เจ้าเมียก็จะได้
เออ